ผมเชื่อว่าหลายคนยังคงใจหายกับเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในบ้านเรานะครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีความสูญเสียรูปแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย เช่นกันนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ในโลกครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน แต่เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เป็นเรื่องฮือฮาไปทั่วโลก คือเหตุเพลิงไหม้ผับที่โรมาเนียครับเพราะว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ตามมาด้วยการเปิดโปงครั้งใหญ่ จนสามารถล้มรัฐบาลโรมาเนียได้เลย แถมยังลุกลามไปถึงการเปิดโปงระบบสาธารณสุขที่ย่ำแย่สาหัสด้วย วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD REWIND เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลก จะเอาเรื่องนี้มาย้อนความให้ฟังกันนะครับ ฟังแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าเรื่องแย่ๆที่ซ่อนอยู่ใต้พรมนั้น บางทีก็ถูกเปิดโปงออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่น่าเกี่ยวข้องกันเลยครับ ก่อนอื่นพาไปย้อนความถึงต้นเรื่องก่อนนะครับ โดยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2015 ที่ผับชื่อ Collective Night Club ในกรุงบูคาเรสต์ เมืองหลวงของโรมาเนีย มีการจัดคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มของวง Goodbye to Graffiti ครับ การจัดคอนเสิร์ตในครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ต ส่วนใหญ่ผู้เข้าร่วมเป็นวัยรุ่นครับ การแสดงนั้นก็ดำเนินไปอย่างสนุกสนานนะครับ จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นมา โดยรายงานอ้างคลิปวิดีโอที่มีคนถ่ายได้ตอนเกิดเหตุแสดงภาพที่เห็นนะครับว่านักร้องนำของวง Goodbye to Graffiti ได้ตะโกนด่าทอการทุจริตคอร์รัปชันที่ก่อกินประเทศโรมาเนียบนเวทีครับ ทันใดนั้นก็เกิดเปลวเพลิงลุกลามขึ้นมาทำให้ตัวเขาต้องพูดบนเวทีนะครับว่าเปลวเพลิงนี้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโชว์ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุเพลิงไหม้รุนแรงนั่นแหละครับ รายงานระบุนะครับว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้แทบจะไม่ต่างจากหลายเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในผับอื่นๆทั่วโลกเลยครับ คือมาจากการจุดดอกไม้ไฟประกอบโชว์ภายในผับ แต่ว่าไฟนั้นไปติดกับพวกโฟมบุผนัง ซึ่งเป็นวัตถุไวไฟลุกลามเป็นเหตุเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วและก็รุนแรงด้วย และเรื่องราวก็ซ้ำรอยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในผับหลายๆแห่งนะครับ ผู้คนจำนวนมากในผับพยายามเอาตัวออกมาจากอาคาร แต่ว่าบางส่วนไม่สามารถออกมาได้ครับ ติดค้างอยู่ข้างใน กลายเป็นความสูญเสียตามมา โดยเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 64 คนนะครับ โดยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 26 คน และเสียชีวิตในโรงพยาบาลอีก 38 คน และมีผู้บาดเจ็บมากถึง 146 คนครับ แน่นอนนะครับว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่วนหนึ่งเป็นวัยรุ่นนะครับ โดยพบว่ามีบางคนอายุเพียง 13-14 ปีเท่านั้นเองครับ เหตุการณ์นี้นำมาซึ่งการตั้งคำถามถึงมาตรการความปลอดภัยในสถานบันเทิงแบบเดียวกับที่สังคมไทยตั้งคำถามในตอนนี้เปียบเลยครับ และยิ่งเป็นไฟไม่ฟางเข้าไปอีก เมื่อในอีกไม่กี่วันหลังเกิดเหตุ มีจดหมายเปิดผนึกของแอนดรีโซซาออกมาสู่สาธารณะครับ แอนดรีโซซาคนนี้เป็นนักธุรกิจเจ้าของสถานบันเทิงหลายแห่งในโรมาเนียนะครับ เขาได้ออกมาเปิดโปงกระบวนการจัดตั้งสถานบันเทิงในโรมาเนียที่เต็มไปด้วยความหละหลวม เช่นการได้มาซึ่งใบอนุญาตสถานบันเทิงที่ได้มาอย่างง่ายดาย หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยและสาธารณสุขที่เจ้าหน้าที่ทำอย่างลวกๆ การออกมาเปิดโปงของเจ้าของสถานบันเทิงเองยิ่งทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจ ผลที่ออกมาคือการประท้วงใหญ่ของชาวโรมาเนียครับ โดยมีรายงานว่ามีผู้ประท้วงมากถึง 25,000 คนออกมาชุมนุมกดดันให้นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์พอนตาผู้นำโรมาเนียในขณะนั้นออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีพอนตาคนนี้มีเรื่องอื้อฉาวมากมายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวคือข้อกล่าวหาว่าไปลอกวิทยานิพนธ์คนอื่น จนนำไปสู่การถอดถอนการเป็นด็อกเตอร์ของเขาเลย ไปจนถึงข้อหาปลอมแปลงเอกสาร เลี่ยงภาษีแล้วก็ฟอกเงินครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักกฎหมายแล้วนะครับ จนกระทั่งมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันที่ผู้ประท้วงเชื่อว่านายกรัฐมนตรีพอนต้ามีเอี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ โดยเหตุเพลิงไหม้ผับ Collective Night Club จึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายและสุดท้ายก็ทำให้นายพอนต้ายอมลาออกจากตำแหน่งในที่สุดเลยครับ เราเล่าให้ฟังไปถึงเหตุเพลิงไหม้ไนท์คลับในโรมาเนียที่ลุกลามกลายเป็นแรงกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่านี่เป็นแค่แรงกระเพื่อมลูกหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังเหตุโศกนาฏกรรมเพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ และสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้คือแรงกระเพื่อมที่ผมเชื่อว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากกว่าการที่ทำให้ผู้นำประเทศลาออกหลายเท่าตัวเลยครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเป็นความตายที่ไม่สมควรเกิดขึ้นแม้แต่น้อยจากระบบสาธารณสุขที่ไร้มาตรฐานของโรมาเนียครับ ย้อนกลับไปที่ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ผับครั้งนี้นะครับ เรารายงานไปว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 26 คน และมีผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลอีก 38 คน ความน่าสนใจคือจำนวนผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลสูงกว่าผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุมากเลยครับ เรื่องนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าทำไมผู้บาดเจ็บที่ถึงมือหมอแล้วแท้ๆถึงเสียชีวิตได้มากขนาดนั้น คำถามนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงระบบสาธารณสุขโรมาเนียครั้งใหญ่เลยครับ มีการเริ่มต้นสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังจนกระทั่งไปเจอคำตอบนะครับว่าการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลของเหยื่อไม่ได้มาจากแผลเพลิงไหม้เป็นหลักครับ แต่มาจากระบบความสะอาดของโรงพยาบาลโรมาเนียที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างรุนแรง โดยมีการไปพบนะครับว่าผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากการติดเชื้อในโรงพยาบาลครับสอดคล้องกับข้อมูลของแพทย์ที่ตรวจสอบสภาพแผลของผู้บาดเจ็บในภายหลังพบว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียในชนิดที่ตามปกติแล้วจะพบแบคทีเรียแบบนี้ในพื้นที่สงครามอย่างอิรักหรืออัฟกานิสถานเท่านั้น จากการสอบสวนและเก็บข้อมูลของสื่อมวลชนโรมาเนียยังไปได้หลักฐานเป็นวิดีโอที่มีภาพแผลของผู้ป่วยที่อยู่ในสภาพมีหนอนขึ้นเลยแหละครับ ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าระบบความสะอาดในโรงพยาบาลของโรมาเนียมีปัญหาแล้วคำถามที่ตามมาก็คืออะไรเป็นสาเหตุให้โรงพยาบาลโรมาเนียสกปรกขนาดนั้นครับก็มีการสอบสวนลึกลงไปอีกจนพบต้นตอนะครับว่ามันมีสาเหตุมาจากน้ำยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลใช้ไม่ได้มาตรฐานอย่างรุนแรงครับการสอบสวนพุ่งเป้าไปที่ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลของบริษัทเฮซี่ฟาร์มาครับซึ่งขายผลิตภัณฑ์ให้กับโรงพยาบาลราว 340 แห่งในโรมาเนีย ผลการสอบสวนออกมาว่าผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อของบริษัทนี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับโดยมีความเจือจางกว่ามาตรฐานไปมากจนไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ ยกตัวอย่างนะครับผลตรวจจากห้องแลบพบว่ามีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ตามมาตรฐานแล้วควรมีความเข้มข้น 12% แต่กลายเป็นว่ามีความเข้มข้นอยู่จริงแค่ 1% เท่านั้นครับ หรืออีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นการตรวจสอบน้ำยาล้างมือสำหรับแพทย์ผ่าตัดควรมีความเข้มข้น 25% แต่ผลแท้จริงออกมาพบว่ามีความเข้มข้นแค่ 0.01% ใช้ฆ่าเชื้อจริงไม่ได้เลยครับยังไม่รวมว่าอาจจะต้องมีการเจือจางผลิตภัณฑ์ไปอีกครั้งก่อนใช้จริงด้วยนะครับยิ่งทำให้ของที่ไม่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วยิ่งไม่มีประสิทธิภาพเข้าไปใหญ่ ฟังจนถึงตอนนี้แล้วเข้าใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเกิดการติดเชื้อรุนแรงในโรงพยาบาลโรมาเนียถึงขั้นที่ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตไปเลย ในเวลาต่อมาทางการโรมาเนียมีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับสาวไปถึงเจ้าของบริษัทแล้วก็จะมีการลงโทษด้วยอย่างไรก็ตามเจ้าของบริษัทเฮซี่ฟาร์มาประสบเหตุรถชนเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับซึ่งเจ้าหน้าที่สอบสวนชี้ว่านี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เอาเข้าจริงแล้วเรื่องระบบสาธารณสุขของโรมาเนียตั้งแต่วันที่มีการเปิดโปงเรื่องนี้จนถึงวันนี้ผ่านไปแล้วหลายปีนะครับแต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย บทพิสูจน์ที่ชัดเจนคือสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในช่วงกว่า 2 ปีที่ผ่านมานี้ครับที่สะท้อนให้เห็นว่าระบบสาธารณสุขในโรมาเนียยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องเลยครับยกตัวอย่างเช่นข้อมูลของเว็บไซต์ Sky News เมื่อปี 2020 พบสถิติว่าผู้ป่วยโควิดที่ใช้ท่อช่วยหายใจในโรงพยาบาลมีสัดส่วนการเสียชีวิตอยู่ที่ 89% ถือว่าสูงกว่าสัดส่วนในประเทศอื่นนะครับเช่นอย่างสหราชอาณาจักรอยู่ที่ไม่ถึง 50% เท่านั้น เรื่องนี้หลายคนอาจจะแย้งนะครับว่ามีอยู่หลายปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุนั้น แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ดูเป็นหลักฐานชั้นดีคือสถานการณ์เมื่อปีที่แล้วคือปี 2021 ครับ ปีนั้นปีเดียวเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงพยาบาลในโรมาเนียถึงอย่างน้อย 4 ครั้งด้วยกัน กลายเป็นคำถามใหญ่เลยครับว่าตกลงแล้วระบบสาธารณสุขโรมาเนียยังมีปัญหาอะไรที่ซ่อนอยู่ใต้พรมอีกหรือไม่ นายแพทย์บ็อกตันทาเนสหัวหน้าเครือข่ายหมอในโรมาเนียชี้นะครับว่าสาเหตุของเพลิงไหม้โรงพยาบาลที่ติดกันหลายครั้งในรอบปีสะท้อนให้เห็นว่าสาธารณูปโภคในระบบโรงพยาบาลโรมาเนียเก่าเกินไปแล้วและถึงเวลาที่จะต้องรื้อระบบใหม่แล้ว เขาเปิดเผยนะครับว่าโรงพยาบาลในโรมาเนียส่วนใหญ่สร้างในยุค 70 หรือยุค 80 ครับห้องต่างๆก็มีขนาดเล็กไม่เหมาะสมกับการรักษาพยาบาลในยุคปัจจุบันระบบความสะอาดหรือแม้แต่ระบบไฟฟ้าก็เก่าแล้วด้วย นายแพทย์ทาเนสยังระบุด้วยนะครับว่าปัญหาสำคัญคือรัฐบาลโรมาเนียทุ่มงบประมาณให้ด้านสาธารณสุขน้อยเกินไปครับสอดคล้องกับสถิติที่ระบุว่ารัฐบาลโรมาเนียจ่ายเงินด้านสาธารณสุขราว 5.2% ต่อ GDP น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับชาติในสหภาพยุโรปและยังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของชาติในสหภาพยุโรปที่จะทุ่มงบสาธารณสุขราว 10% ของ GDP ด้วยนะครับ เมื่อรัฐทุ่มงบประมาณให้น้อยเครื่องมือเครื่องใช้ไปจนถึงระบบหรืออาคารโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับการพัฒนาครับเรื่องนี้ยังลามไปถึงค่าแรงบุคลากรทางการแพทย์ที่ต่ำด้วยนะครับทำให้เมื่อโรมาเนียเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปเมื่อปี 2007 เกิดปรากฏการณ์บุคลากรทางการแพทย์ไหลออกไปทำงานที่ประเทศอื่นแทน เหตุการณ์นี้ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนในโรมาเนียครับนี่ยังไม่รวมถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในวงการแพทย์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดดูเหมือนจะมารวมกันอยู่ที่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเป็นประเด็นหลักเหมือนเดิมเลยครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าผลพวงจากเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในโรมาเนียจะลุกลามกลายเป็นการขับไล่ผู้นำประเทศและกลายเป็นการเปิดโปงปัญหาเรื้อรังในระบบสาธารณสุขในโรมาเนียขึ้นมาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้คือ WORLD REWIND เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกกับผมจอมพล ดาวสุโขใน EP นี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับและถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ workpoint today ให้ด้วยนะครับ workpoint today สาระความรู้เพื่อวันนี้